ของแป้งนะคะก็จะเป็นใน part ของการชี้เป้านะคะ ให้พี่ๆรู้ว่าเราจะมีเครื่องมือตัวไหนบ้างนะคะ ที่เราสามารถปิดการขายได้ง่าย นอกจากที่พี่เจได้มีการแนะนำไปนะคะ สิ่งแรกที่เราต้องรู้ก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าเราเป็นใครนะคะ ซึ่งตอนนี้มันเป็นการเปลี่ยนผ่านระหว่าง Baby Boomer Gen X Gen Y แล้วก็ Gen Z นะคะ ที่ตอนนี้เราอาจจะต้องรู้ว่ากลุ่มลูกค้าเราที่เราอยากจะนำเสนอลูกค้าค่ะเป็นใคร แล้วถ้าเราสามารถรู้ลึกได้ถึงขนาดว่าลูกค้าเราเนี่ยมีอาชีพอะไรนะคะ โปรไฟล์เป็นแบบไหน เป็นบ้านพักบ้านเดี่ยว หรือว่าเป็นอยู่ทาวน์เฮาส์หรือว่าคอนโด เราจะทำให้เราสามารถนำเสนอกลุ่มลูกค้าได้ชัดเจนแล้วก็ดียิ่งขึ้นนะคะทำให้เรารู้ว่าเราจะขายสินค้าอะไรให้กับลูกค้า ถัดไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่แป้งจะมาเล่าให้ฟังก็คือ 5 เครื่องมือนะคะ ที่จะทำให้ผู้เข้าร่วมสัมมนานะคะ หลังจากสมัครเสร็จแล้วเนี่ยได้ขายง่ายขายได้ดีขึ้น แล้วก็ทำให้ออเดอร์เนี่ยพุ่งนะคะ เครื่องมือตัวแรกเนี่ยก่อนอื่นนะคะ ในส่วนของ All Online เองเนี่ยเรามีปฏิทินแคมเปญเด็ดที่ All Online นะคะ ซึ่งเรามีโปรโมชั่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันโปรโมชั่นแรง อันนี้คือตัวเลขสำคัญเลยนะคะ ที่วันโปรโมชั่นแรงของเราเนี่ยจะมีการเอาสินค้าหรือว่าโปรโมชั่นเด็ดๆเนี่ยมาอยู่ในวันนี้ก็คือทุกวันที่ 1 ของทุกเดือน ทุกวันที่ 15 ของทุกเดือน และทุกวันที่ 22 ของทุกเดือนเนี่ยจะมีการทำ Super Flash Sale นะคะ เอาสินค้ากว่า 400 SKU เนี่ยมาอยู่ในวันเหล่านี้นะคะ ซึ่งก็จะมีสินค้ามากมายให้พี่ๆสามารถเลือกนะคะ แล้วก็ในทุกๆวัน Double Day นะคะ ซึ่งก็จะเป็นวันที่เรามีการทำโปรโมชั่นพิเศษ หรือว่ามีสินค้าราคาพิเศษ ซึ่งก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมีสินค้ามากกว่า 600 SKU ที่อยู่ใน Super Flash Sale แล้วก็มีสินค้าที่ทำราคามากกว่า 10,000 SKU ที่มีการทำราคาพิเศษในตรงนี้นะคะ แล้วนอกจากนี้ในแคมเปญตลอดทั้งเดือนของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงต้นเดือนนะคะ กลางเดือนหรือปลายเดือนเนี่ยเรามีแคมเปญที่รองรับตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ แล้วทำให้เราขายสนุกยิ่งขึ้น เลือกสินค้ามาสนุกยิ่งขึ้นนะคะ เรามีโปรสินค้าค่ะที่ขายดีทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรวันจันทร์นะคะ จันทร์สุดช็อก เป็นสินค้า category ในหมวดหมู่ของตัว Snack Day หรือวันอังคาร Lady Day ก็จะมีสินค้าเป็นประเภทในหมวดหมู่ของกลุ่ม Beauty นะคะ หรือว่าพุธลดโหดพฤหัสลดอย่างแรงนะคะ ซึ่งสินค้าที่เข้าร่วมพฤหัสลดอย่างแรงเนี่ยก็จะเป็นภาพจำของลูกค้าของเซเว่นเองอยู่แล้วว่าจะมีการทำราคาพิเศษตลอด 7 วันนะคะ ถัดมานะคะ เป็นเครื่องมือตัวที่ 2 นะคะ ก็คือการเลือกสินค้าจาก Hero Banner จริง ๆ แล้วเนี่ย จากที่เมื่อกี้พี่เจมีพูดไปใน section ที่แล้วว่าจริง ๆ ในหน้าระบบของ Affiliate เองเนี่ย ก็มีตัวระบบสินค้าแนะนำให้อยู่แล้ว แต่ว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะยังไม่พอลองมาดูที่ตัว ตัวที่ Hero Banner เพราะใน Hero Banner ของเราอะค่ะจะมีสินค้าแนะนำตามแคมเปญซึ่งเราคัดให้แล้วนะคะว่าสินค้าที่ได้ขึ้นสื่อเนี่ยมีการทำราคาพิเศษจริงๆมีการทำโปรพิเศษจริงๆนะคะมีสินค้าลดอย่างแรงนะคะที่มีการเริ่มโปรใหม่ในทุกๆวันพฤหัสแล้วก็จบพุธนะคะแล้วก็ยังมีสินค้าใหม่ที่นำเสนอนะคะในทุกๆสัปดาห์ด้วยนะคะ ถัดมานะคะก็คือเลือกสินค้าจาก Flash Sale ค่ะซึ่งจะบอกว่า Flash Sale เนี่ยเรามีทุกๆวันนะคะแล้วก็มีการทำสินค้าเนี่ยราคาพิเศษในทุกๆวันแล้วก็ตัว Flash Sale เนี่ยพิเศษตรงที่ว่ามีสินค้าเนี่ยในทุกๆวันเนี่ยกว่า100 SKU แล้วก็ถ้าเป็นในวันพิเศษเนี่ยก็จะมีมากกว่า 400-600 SKU แล้วตัว Flash Sale ในหน้าของแอปเราเองเนี่ยก็จะมี จุดพิเศษก็คือว่าจะมีแถบบาร์สีแดงๆนะคะอย่างตรงนี้นะคะซึ่งแถบบาร์ตัวนี้จะเป็นตัวบ่งบอกว่าสินค้าตัวไหนฮอตสินค้าตัวไหนฮิตสินค้าตัวไหนขายดีถ้าแถบบาร์ยิ่งเยอะนะคะก็หมายความว่าเป็น สัดส่วนที่ลูกค้าสนใจเยอะดังนั้นเนี่ยสามารถหยิบไปโปรโมทนะคะให้ลูกค้ามาช็อปมาซื้อได้นะคะหลังจากเรารู้แล้วนะคะว่ากลุ่มลูกค้าเราเป็นใครนะคะเราจะขายสินค้าอะไรนะคะเรากระตุ้นการขายด้วยคูปองนะคะซึ่งเรามีไอคอนเป็นโค้ดลดพิเศษเฉพาะลูกค้า All Member ซึ่งก็จะเมื่อกดเข้าไปเนี่ยก็จะเจอตัวโค้ดต่างๆมากมายนะคะแล้วก็จะมีโค้ดเนี่ยที่เราแจกทุกช่วง 10 โมงเช้าแล้วก็ 6 โมงเย็นนะคะแล้วก็มีโค้ดตามแคมเปญต่างๆนะคะซึ่งจะมีให้นำเสนอได้ตลอดทั้งเดือนนะคะแล้วก็พิเศษยิ่งขึ้นนะคะสำหรับลูกค้าที่ยังไม่เคยเป็นลูกค้าออนไลน์เนี่ยเราก็มีโค้ดพิเศษสำหรับลูกค้านะคะที่ช็อปครั้งแรกเนี่ยจ่ายแค่บาทเดียวนะคะ แล้วสุดท้ายนะคะเครื่องมือที่เมื่อกี้พี่เจก็อาจจะพูดไปแล้วก็คือการติดตามการเคลื่อนไหวนะคะได้ทุกที่ทุกเวลาก็คือกลุ่มตัวแทนขายออนไลน์ Affiliate Official นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยในกลุ่มนี้เนี่ยเราจะมีการบอกข้อหนึ่งก็คือบอกในเรื่องของข่าวสารแล้วก็ประกาศต่างๆนะคะแล้วก็อันที่สองเนี่ยกิจกรรมต่างๆนะคะที่ไม่ว่าจะเป็นโบนัสพิเศษหรือว่าเป็น challenge พิเศษที่ในแต่ละเดือนอาจจะไม่เหมือนกันตรงนี้เนี่ยถ้าทุกท่านเนี่ยเข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้แล้วนะคะก็สามารถติดตามกิจกรรมเหล่านี้ได้แล้วก็ข้อ3นะคะถ้าสมมติว่า เข้าแอปแล้วก็ยังเลือกไม่ถูกนะคะหรือว่าดูผ่านตัวระบบแล้วก็ยังเลือกไม่ได้ก็จะมีพี่ๆแอดมินนะคะเข้าไปสิงอยู่ในกลุ่มนี้แหละแล้วก็คอยชี้โปรชี้เป้านะคะส่งแคมเปญใหม่แคมเปญปังหรือว่าสินค้าที่มีการทำโปรโมชั่นลงไปในกลุ่มนี้นะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะถ้าในกรณีของสินค้าที่เรามีสินค้า Exclusive แล้วก็เป็นสินค้าเฉพาะเซเว่นที่มีเป็นช่วง seasonal หรืออย่างทุเรียนที่ผ่านมามีการทำราคาพิเศษหรือเป็นสินค้าลิขสิทธิ์เช่นตัวแก้วน้ำชินจังที่มีจำหน่ายแล้วก็มีจำนวนจำกัดอันนี้ก็จะมาบอกโปรพี่ๆก่อนใครนะคะเพื่อให้สามารถเตรียมแผนการขายในการที่จะดูว่าจะเอาสินค้าตัวไหนไปโปรโมทในช่องทางของตัวเองที่อยากจะโปรโมทนะคะ จาก 5 เครื่องมือที่เมื่อกี้แป้งพูดไปนะคะ 5 เครื่องมือนี้จะช่วยทำให้พี่ๆที่เข้าร่วมสัมมนาวันนี้นะคะ สามารถปั้นยอดขายของเรานะคะ ให้เติบโตได้นะคะแล้ว